ความวัวยังไม่ทันหายก็มีเรื่องร้ายๆเข้ามาแทรกสำหรับเชียร์ ฑิฆัมพร ฤทธาอภินันท์ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้โดนพนักงานขายในบริษัทที่เธอเป็นเจ้าของโกงเงินไปกว่า สิบ ล้านบาท ล่าสุดก็เจอดีจากกลุ่มมิจฉาชีพหลอกลวงสั่งผลิตภัณฑ์แล้วจ่ายเงินด้วยเช็ค แต่ว่าสุดท้ายเช็คเงินสดกลับเด้งล่าสุดเชียร์นั้นก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ ว่าอยากจะฝากเอาไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็อยากให้ผู้ประกอบการเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ความงาม ช่วยกันเป็นหูเป็นตา เพราะว่ามีอีกหลายที่ค่ะที่เจอเหตุการณ์แบบเดียวกับตน ซึ่งตอนนี้ได้มีการดำเนินคดีไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนั้นก็บอกว่าตามตัวยากมาก ตอนนี้จึงได้แต่ทำใจ แล้วก็ขอให้เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนในการทำธุรกิจต่อไปค่ะ
เอ่อเป็นมิจฉาชีพค่ะ อันนี้อันนี้จริงๆจริงๆอยากจะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยค่ะ เพราะว่า เอ่อชื่อบริษัทเขาใช้ชื่อว่าบริษัทมนูญกิจ อันนี้พูดพูดได้เต็มปากเลย บริษัทมนูญกิจเนี่ยนะคะคือหลอกในการสั่งซื้อของ เสร็จแล้วปุ๊บก็คือเชิดของหนีหายไป ซึ่งจริงๆมิจฉาชีพเจ้าเนี้ยนะคะคืออยากให้เป็นอุทาหรณ์เพราะว่าไม่ใช่แค่เชียร์ที่โดนเชียร์โดนเป็นเจ้าที่เจ็ดที่แปดแต่ในขณะที่คดีความเกี่ยวกับบริษัทมนูญกิจเนี่ยไม่มีการจับตัวได้เลย ซึ่งสินค้าโดนทุกประเภทค่ะ อาหารของเชียร์จะเป็นชาเม่เป็นอาหารเสริมใช่ไหมคะ หลอดไฟอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องคือเขาไปทุกอย่างเลย ก็จริงๆ อันนี้อยากจะฝากไว้ว่าให้ระวังในชื่อบริษัทมนูญกิจเนี่ยค่ะความแล้วค่ะแจ้งความแล้วแต่ว่าคือตำรวจก็ยังพูดเองเลยว่าตามจับไม่ได้ ซึ่งจริงๆ อันนี้ถ้าถ้าถ้าใครมีเบาะแสก็เป็นหูเป็นตาได้ก็จริงๆ ส่งไปที่สอนอสายไหมก็ได้นะคะ เพราะว่าคือได้ข่าวว่าหลังจากเชียร์ปุ๊บ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีแจ้งไปอีกว่าก็มีรายที่โดนต่อจากเราเลยอีก